Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีธนูทั้งหลายประจำปักหลังตุลาคมเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีธนู ปักหลังตุลาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ อ่ะ ให้ขอดูสถานการณ์แรกก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของชาวราศีธนู ปักหลังตุลาคมนี้เนี่ย คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคนโสดหน่อยซิว่าช่วงหลังตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีธนู แปดไม้เท้า มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะเนี่ยนะคะ แล้วก็มีบางเรื่องเข้ามาทำให้คุณต้องมาตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง อารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะ สี่ถ้วยค่ะ อืม The Emperor อาจจะมีคนเข้ามาแล้วเหมือนกันนะคะ คนเข้ามานี้ก็อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเป็นไปได้ยากนิดนึงนะ เป็นคนร่วมงานกัน เป็นเพื่อนที่ทำงานกัน เป็นคนที่อายุมากกว่าเรามากๆนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษามีโอกาสที่จะวนเข้ามา แล้วก็เป็นความรู้สึกที่คุณเองไม่กล้าที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ หนึ่งแหละก็อาจจะเป็นเพราะยังรู้สึกไม่ถูกใจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ยิ่งใครถ้าเกิดทำงานร่วมกัน มันยิ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยาก หรือเป็นคนที่รู้จักกันมาค่อนข้างนาน อารมณ์ประมาณนี้นะ คนโสดพลังงานหลักของคุณเนี่ย ในช่วงตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีธนูก็ต้องบอกแหละว่ามันมีเรื่องงาน มันมีเรื่องการตัดสินใจ ในเรื่องของรักครั้งเก่า หรือในเรื่องของความมั่นคงต่างๆ เข้ามาให้คุณและ เข้ามาหาคุณพร้อมๆกันทีเดียว ทำให้คุณเองไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง บางทีก็เหนื่อยหน่ายกับความรู้สึกตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ในช่วงนี้เหนื่อยมากๆนะคะ ตอนนี้พยายามหาเหตุผลให้กับตัวเอง พยายามถามใจตัวเองดีๆว่าเราต้องการใครสักคนหนึ่งไหม หรือว่าที่เป็นอยู่นะปัจจุบันมันก็ดีอยู่แล้ว อืม นะ อารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ตอนเนี้ยเอาจริงๆนะ มีคนเข้ามาหาคุณนะ คนโสด ชาวราศีธนู มีคนเข้ามาพูด มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาจีบ แต่คุณยังมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามา มันเป็นไปได้ยาก และมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็มีโอกาส เนาะ แล้วตอนนี้ยังเป็นช่วงที่คุณเนี่ยโฟกัสกับการเงินอยู่ การเงินยังค่อนข้างติดขัดอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ ชาวราศีธนูช่วงนี้การเงินติดขัดอยู่ด้วยไหม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงนี้มันไม่ค่อยที่จะ คลี่คลายสักเท่าไหร่ แล้วเราเองก็ยังรู้สึกเหนื่อยๆกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ การงานมาก็จริงนะคะ มาเรื่อยๆ มาสม่ำเสมอมาตลอดมากๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่างานเนี่ยมันยังเป็นช่วงในระหองระแหงที่ไม่มั่นใจว่าเขาจะเลิกจ้างเมื่อไหร่ หรือว่างานจะช้าลงไหม งานจะหมดลงแบบไหนนะ คนโสดก็ต้องบอกเลยแหละ ช่วงนี้ยัง งงๆกับใจตัวเองอยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะเอาเรื่องของความรักเข้ามา ในหัวใจในตอนนี้ เพราะตอนนี้มันมีหลายเรื่องหลายราวเข้ามาในชีวิตมากๆนะคะ มีหลายเรื่อง มีหลายสิ่ง มีหลายๆอย่าง มันเข้ามาจนคุณไม่รู้จะรับมือตรงไหนก่อนดี บางทีก็อยากจะปิดหูปิดตา บางทีก็อยากจะปล่อยๆให้มันผ่านๆไป ใครเข้ามาในช่วงนี้ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เอ่ออายุมากกว่า หรือเป็นคนที่แก่กว่าเรามากๆเนี่ย คุณก็ไม่มั่นใจแล้ว หรือหัวหน้างานเข้ามาในชีวิต เอ่อ คนร่วมงานเข้ามาในชีวิต คนที่จะต้องเจอกันอยู่ตลอดเวลา เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้มันมีความเริ่มรู้สึกแบบระหองระแหงใจที่ตอนนี้ไม่อยากจะอะไรกับใครทั้งนั้นนะ ชาวราศีธนู อืม นะ ตอนนี้ยังรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสกับความมั่นคงของตัวเองก่อน อยากจะตั้งหน้าตั้งตาทำกลัวเหมือนกันนะ กลัวเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งไปแล้วมันจะมีอาการรักไวเลิกไวเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยแหละ ชาวราศีธนูใน เรื่องราวของความรักในอดีตของคุณ คุณก็ผ่านมาเยอะ คุณเหมือนกับรู้อะ แค่มองตาคุณก็รู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ คุณเองเหมือนกับพยายามที่จะปกป้องตัวเองมากกว่า คนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาเยอะนะ มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะบอกเลย คนที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนที่อายุมากกว่าต่างวัฒนธรรม คนที่เป็นเอ่อมีอำนาจมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย วนๆเข้ามาในชีวิตคุณ แต่คุณไม่กล้าที่จะเล่นด้วยนะคะ ชาวราศีธนูก็ประมาณนี้เนาะ ชาวโสดทั้งหลาย อืม พลังงานหลักของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ ไปต่อคนมีคู่กันเลย ชาวราศีธนู Temperance ยังประคับประคองกันไปได้ดีนะ ไม่ได้มีอะไรแย่นะ นะคะ ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกันมากขึ้น เราก็จะมีบ้างแหละ นะคะ เราเองอาจจะได้มากกว่าที่เราให้ความสำคัญกับคนรักของคุณด้วยนะ ระมัดระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวจะมีอาการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น แต่โดยรวมๆแล้วช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนู ใครกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยู่ไหม หรือว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยที่จะโอเคหรือเปล่า เป็นช่วงของการพักฟื้นตกงานมา หรือมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน โดนเอาเปรียบในเรื่องของการงานการเงินเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น อาจจะเป็นผู้ที่ต้องให้มากกว่าผู้ที่จะได้รับ นะคะ เป็นคนที่ต้องคอยสนับสนุน support คนรอบข้าง คนในครอบครัวนะคะ มีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเองเริ่มเหนื่อยๆกับหลายๆอย่างแล้วเหมือนกันนะ ใครกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ในช่วงนี้ชาวราศีธนู ก็ต้องบอกเลยว่ามันยังนิ่งๆอยู่นะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่า เหนื่อยๆเหมือนกัน บางทีคนรักคุยด้วยไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่ เบื่อๆ แล้วก็ความรู้สึกมันไม่ค่อยที่จะเหมือนเดิมเท่าไหร่ อาจจะรู้จักกันมานานแล้ว แต่ความรู้สึกดีๆก็ยังมีให้กันและกันอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน ประคับประคองความรู้สึกกันไป ไม่ได้เป็นความรู้สึกที่มันจางหายไปไหน แต่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะยังให้คนรักของคุณได้ไม่มากเท่ากับที่เขาให้กับเรา ใส่ใจกันน้อยลงไหมนะคะ ให้ความรู้สึกกันน้อยลงไหม ความรู้สึกของคุณในตอนเนี้ย คือมันออกแนวเบื่อๆกับความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ นะ Hermit ขึ้นมาสองใบแบบนี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่เขาเองก็นิ่งๆ เราเองก็นิ่งๆ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้สถานะหรือความสัมพันธ์ของคุณมันนิ่งๆไปนะคะ ต่างฝ่ายต่างช่วงนี้เนี่ยโฟกัสไปในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหรือว่าการทำบุญแบบปลงในความรักแล้วอะไม่ไม่ได้อะไรและรับฟังปัญหาของกันและกันพูดคุยในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ พูดคุยในเรื่องที่มันไม่ ไม่ไร้สาระมาก อืม นะ คุยกันแต่เรื่องที่มันแบบมีเหตุผลมากขึ้น คุยกันเรื่องดีๆ คุยกันเรื่องที่เอ่อต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกันในอนาคตในปัจจุบันในอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ช่วงนี้ คุณเองมีคนเข้ามาหาเยอะด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวไปโฟกัสงานบ้าง เดี๋ยวไปให้เวลากับการงานมาก ให้เวลากับครอบครัวเรามากบ้าง เออ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่างคนยังไม่ค่อยที่จะได้หันมาคุยกันดีๆสักเท่าไหร่นะ ชาวราศีธนูสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้มองว่าต่างฝ่ายต่างโฟกัสความสำคัญของตัวเองเป็นหลัก ไม่ค่อยได้ให้กันและกันสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีนิ่งยังมีเงียบๆใส่กันอยู่บ้างนะคะ บางทีเขาเองเข้าใจเราแต่เราเองก็ไม่ค่อยที่จะเข้าใจเขาสักเท่าไหร่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ชาวราศีธนูบอกเลยว่านิ่งมากๆ นิ่งเฉยมากๆ อืม นิ่งเงียบ แล้วก็ บางที ก็มีปัญหาที่ต้องมาจัดการค่อนข้างที่จะเยอะมันเลยเป็นอะไรเบื่อๆ อารมณ์เบื่อๆ นิดนึงนะคะ รู้รู้จักกันมามากพอแล้ว เรียนรู้กันมาเยอะพอแล้ว มันเลยเป็นจุดความรักที่ไม่ได้หวือหวาอะไร เป็นความรักที่ง่ายๆอะไรก็ได้ แต่ก็จะเน้นไปในเรื่องของการทำบุญ การไป เอ่อเรียนรู้การไปในที่ที่มันเงียบๆ ที่ที่อยู่ด้วยกันสองคนแล้วคุยกันแล้วมันโอเคมากขึ้น อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่บอกเลยว่าความรักในช่วงนี้มันเป็นอะไรที่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะคะ เออ อยู่กับปัจจุบันกันและกันมากกว่าเนาะ สำหรับวันนี้คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีธนู ความรักที่ไม่ชัดเจนกันหน่อยนะคะชาวราศีธนูเออความรักที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณคืออะไรเอ่ยสามไม้เท้ายังเป็นการรอคอยอยู่เลยเนาะ ยังเป็นการรอคอยอยู่เลยนะคะ ดูเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์แล้วนะ ดูเบื่อหน่ายดูความรู้สึกดูอยากจะเดินถอยออกไปจากความสัมพันธ์ที่ต้องมารอคอยความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่เราเองก็ถามตัวเองตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วหรือยังหรือ เราคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วไหมหรือเราเข้ากันได้หรือไม่ได้กันแน่ บางทีมีคิดแบบนี้บ้างแล้วเนาะชาวราศีธนูอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เขาให้ความหวังเราแล้วมันไม่ได้ไปเป็นดั่งใจที่เราคาดหวังไว้เอาไหมมีการนัดที่จะเดินทางมาหากันมีการพูดการคุยแต่ยังเป็นการรอคอยเหมือนกับไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรามากพออารมณ์ประมาณนี้นะคะพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณบอกว่าในช่วงนี้คุณเริ่มอยากจะถอยออกจากความสัมพันธ์แล้วเหมือนกันเริ่มไม่มั่นใจในความรู้สึกตัวเองแล้วเหมือนกันในช่วงนี้เริ่มเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามหรือการที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายรออยู่ฝ่ายเดียว เหนื่อยมากๆกับการที่เราเองกำลังรู้สึกไปฝ่ายเดียวไหมเราเองกำลังให้ความ ปลอบใจตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวแล้วหรือเปล่านะคะบางทีเรานึกนะว่าเอ้ยเราหลงตัวเองไหมเราให้ความสำคัญกับตัวเองผิดไปไหมว่าเขาก็ขาดเราไม่ได้นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ อืมบอกเลยว่า ตัวคุณเองตอนนี้คุณเบื่อหน่ายกับการรอคอยเบื่อหน่ายกับการคาดหวัง มากๆกับความสัมพันธ์กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะบางทีเริ่มไม่อยากจะเอาอะไรแล้วในในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเหมือนกับเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้พยายามที่จะไปต่อกับเราอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่ได้พยายามที่จะ ให้ความสำคัญกันและกันเท่าไหร่ อืมนะคะ เด็กถือถ้วย ออกมาบอกอีกว่า ไม่มั่นใจกับความรู้สึกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ เราเองก็กลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะ เบื่อหน่ายความรู้สึกที่มีต่อกันและกันแล้วอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความคาราคาซังกันแบบนี้ นะคะแต่อีกฝ่ายนึงยังดูแบบ ไม่มั่นใจอยู่เลยอะ ยังดูตามนะ เขาเองก็ยังดูตาม ยังพยายามที่จะ รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยชาวราศีธนูอะต้องการอะไร แต่ไปเจอกับปัญหารักสามเศร้าไหมล่ะนะ อืม ไปเจอหรือไปคุยกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ไปคุยกับคนที่เขามีปมอยู่ในใจแล้วไหม ไปเจอกับคนที่เขามีใครอยู่ในใจแล้วหรือเปล่า ซึ่งมันมีแต่เราที่ต้องเป็นฝ่ายพยายามปรับตัว คุณเองนะวันนี้เริ่มเหนื่อยกับความสัมพันธ์แล้ว กับเขาก็ยังคาราคาซังกับรักครั้งเก่าที่ยังไม่จบสิ้น หรือกับเรายังเป็นความรักที่มันคาราคาซังที่ยังไม่จบสิ้น ที่ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกันได้นะคะ ชาวราศีธนูก็ต้องบอกแหละว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในครั้งนี้ ยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ตัวคุณเองคุณเริ่มเบื่อแล้ว เป็นการรอคอย เป็นความสัมพันธ์ที่มันลดน้อยลงไปกว่าเดิม แล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะชัดเจน ดูเหมือนพอจะชัดเจนปุ๊บ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรกับคุณด้วยหรือเปล่า หวังผลประโยชน์ทางเพศ หวังผลประโยชน์อะไรที่ต้องการให้คุณเข้าใจหรือว่า support ช่วยเหลือในตัวเขาด้วยนะ มาพักใจมาพักพิง แต่เขาไม่ได้ต้องการที่จะจริงจังจริงใจกับคุณในวันนี้ นะคะ ให้คุณเผื่อใจเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ ชาวราศีธนู ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในครั้งนี้ มันมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ที่เป็นอะไรที่ลึกซึ้ง แต่ ยังไม่ชัดเจนได้นะคะ เหมือนเรากำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือเหมือนเขาคนนั้นกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่เราก็ยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่กล้าที่จะชัดเจน ยังไม่พร้อมที่จะลงเอย ยังไม่อยากที่จะผูกมัด ยังอยากจะเป็นตัวของเราเองอยู่ ยังไม่ได้อยากจะมีสถานะอะไรที่มันชัดเจน แต่ก็ไม่อยากให้กันและกันหายไปไหน ยังอยากให้เขาหรือเรายัง support แก้ไขปัญหาช่วยกันและกันอยู่นะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีธนู โอเคค่ะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามกับผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ชาวราศีธนูทั้งหลาย ขอบคุณค่ะ